สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันรอบค่ำวันนี้ ยี่สิบนาฬิกา สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็มาพูดคุยกับท่านผู้ชมทางบ้านหลายเรื่องเกี่ยวกับพี่น้องอสมบัตรคนจนผู้สูงอายุผู้พิการเงินช่วยไร่ละพันผู้ปลูกข้าวนาปรังเป็นยังไง แจกเงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจกลุ่มอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีที่ลงทะเบียนในแอปทางรัฐเอาไว้สุดท้ายแล้วรัฐบาลจะแจกหรือไม่แจก ก็ติดตามและจะสรุปสรุปให้ฟังในต่อไปนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องอสมก่อนนะครับ ประเด็นอสมเกษียณอายุตอนอายุ หกสิบ ปีนะก่อนหน้านี้นายสมศักดิ์เทพสุทินก็บอกว่า ในร่างพระราชบัญญัติอสม นะครับที่จะเสนอไปยังสภาผู้แทนราษฎรเพื่อออกกฎหมายนั้นก่อนหน้านี้ไม่เคยบรรจุ เรื่องพ้น พ้นสภาพอสมอายุ หกสิบ ปีเอาไว้ก็คือไม่กำหนดอายุพ้นสภาพแต่ล่าสุด เมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านพูดที่จังหวัดกาฬสินธุ์ท่านบอกว่า คณะกรรมการกฤษฎีกาได้มีการแก้ไขร่างพรบอสมที่จะส่งไปสภาผู้แทนราษฎรให้ออกกฎหมายนี้ คณะกรรมการกฤษฎีกาเขาให้แก้เป็นพ้นสภาพอายุ หกสิบ ปี แล้วก็ร่างกฎหมายดังกล่าวตอนนี้ก็ส่งไปยังสภาผู้แทนราษฎรแล้วนะครับ อ้าวก็เป็นอันว่าร่างกฎหมายพรบอสม ที่ส่งไปยังสภาผู้แทนราษฎรเพื่อให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาออกกฎหมายนั้นนะ กำหนดอายุพ้นสภาพอสมหกสิบ ปีไว้นะครับแต่อย่างไรก็ตาม ท่านรัฐมนตรีก็บอกว่าจะไปแก้ไขในช่วงการออกกฎหมายโดยสสฝ่ายรัฐบาลและท่านเองก็จะ ตามไปเป็นคณะกรรมาธิการ นะเพื่อประชาเพื่อเขาเรียกว่าแปรยติในช่วงการออกกฎหมายเพื่อแก้ไขไม่ให้มีวันพ้นสภาพต่อไป แต่อย่างไรก็ตามนะครับเรื่องนี้ไม่ก็พี่น้องอสมก็ไม่ต้องกังวล ถึงแม้ว่า กฎหมายจะออกมาอย่างไรก็แล้วแต่ถ้าสมมติว่าออกออกกฎหมายมาจริงๆแล้วแล้วประกาศใช้กฎหมายว่าอสมมี กำหนดอายุพ้นสภาพ หกสิบ ปี จะไม่มีผลกับอสมคนเก่านะครับอสมคนเก่าที่เป็นอสมอยู่ก่อนกฎหมายประกาศใช้ก็จะได้เป็นอสมต่อไป ส่วนกำหนดอายุพ้นสภาพ หกสิบ ปีเขาจะใช้กับอสมคนใหม่ คือคนใหม่เนี่ยเขาจะรับอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปแต่ไม่เกิน หกสิบ พอรับเข้าไปเป็นอสมแล้วพออายุถึง หกสิบ ก็จะเกษียณ ในกรณีกฎหมายอสมออกมา ว่ากำหนดอายุพ้นเกษียณ หกสิบ จะเป็นอย่างนั้นนะครับคนเก่าไม่มีผลกระทบนะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็เชื่อว่าการออกกฎหมายถึงที่สุดแล้ว พอประกาศใช้กฎหมาย ก็ไม่น่าจะบรรจุหรือก็ไม่น่าจะกำหนดอายุพ้นสภาพเอาไว้เพราะคิดว่าสสสภาผู้แทนราษฎรเป็นสสฝ่ายรัฐบาลและท่านรัฐมนตรีก็คงจะไปตามแก้ไขในชั้นกรรมาธิการในชั้นแปรยติในการออกกฎหมายต่อไปก็รอฟังข่าวครับก็ไม่ต้องกังวลนะครับพี่น้องอสมคนเก่า ไม่พ้นสภาพแน่นอนเพราะมีบทเฉพาะกาลกำหนดไว้ไม่บังคับใช้กับคนเก่านะครับ อ้าวอันนี้ฟังไว้ก่อนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องบัตรคนจนครับลงทะเบียนรอบใหม่ก็ยังไม่มีกำหนดนะยังไม่เข้าที่ประชุมครม.และยังไม่กำหนดวันที่ลงทะเบียนรอบใหม่คนเก่าก็ยังใช้สิทธิ์ต่อไปได้เรื่อยๆนะครับบัตรคนจนนะครับแล้วก็ สิทธิต่างๆยังได้เหมือนเดิมนะคนเก่าที่ได้ใช้สิทธิ์อยู่แล้วใช้บัตรไปเรื่อยๆนะครับ เดือนนี้วันที่ยี่สิบ มิถุนายนสองห้าหกแปดยังมีเงินเข้าอีกหนึ่งรายการครับผู้พิการที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนจะได้รับเงินเพิ่มเบี้ยคนพิการสองร้อยบาทนะครับอันนี้เฉพาะผู้พิการที่มีสิทธิ์บัตรคนจนนะครับเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชนสิบสามหลักใครไม่มีบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชนสิบสามหลักเงินเข้าบัญชีเดียวกันกับบัญชีที่รับเบี้ยคนพิการแปดร้อยทุกเดือนนั่นแหละครับ ในด้านผู้สูงอายุนะครับ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจ่ายครั้งต่อไปวันที่เก้ากรกฎาคมสองห้าหกแปดนะครับยังอัตราเดิมนะครับหกสิบถึงหกสิบเก้าปีหกร้อย เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้าปีเจ็ดร้อย แปดสิบถึงแปดสิบเก้าปีแปดร้อยเก้าสิบปีขึ้นไป หนึ่งพัน บาทนะครับ ส่วนการเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นมากกว่านี้เป็นอัตราใหม่ตามขั้นบันไดของกลุ่มอายุ วันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกแปดเป็นต้นไปปีงบประมาณสองห้าหกเก้านะครับก็ยังจะไม่ได้อัตราใหม่นะครับเพราะรัฐบาลตั้งงบประมาณไว้เพียงพอสำหรับจ่ายอัตราเดิมนะครับ ในขณะที่พันทั่วหน้าผู้สูงอายุรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพมก็บอกว่าเสนอเข้าครม.ไปแล้วแต่ว่าครม.ยังไม่ได้พิจารณาเพราะอยู่ในขั้น สำนักเลขานุการคณะรัฐมนตรีแจ้งเรื่องไปยังหน่วยงานต่างๆให้ ให้แสดงความคิดเห็นให้ให้ความเห็นประกอบอยู่ขณะนี้อยู่ในขั้นรับฟังความคิดเห็นต่างๆอยู่นะครับพันทั่วหน้าจะเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ก็ต้องรอฟัง ข่าวกันต่อไปในการประชุมครม.แต่ละครั้งนะครับว่า มีเรื่องที่ผ่านการพิจารณาจากหน่วยงานต่างๆเสร็จหรือยังแล้วแล้วนำมาเข้าครม.เมื่อใดครม.จะพิจารณาอย่างไรต้องติดตามการประชุมครม.ในทุกวันอังคารต่อไปนะครับ คือต้องรอฟังการประชุมครม.ก่อนที่จะเข้าครม.ก็ต้องหน่วยงานต่างๆให้ความเห็นประกอบเสร็จก่อน เรื่องนี้นายวราวุฒิศิลปอาชาส่งไปตั้งแต่เดือนกุมภาจนป่านนี้ยังไม่เข้าครม.ครับไม่ทราบว่ารับฟังความเห็นเมื่อไหร่จะแล้วเสร็จก็ต้องติดตามข่าวกันต่อไปนะครับในด้านของผู้สูงอายุนะครับ ผู้พิการครับก็ มีเงินให้กู้ยืมนะครับยืมประกอบอาชีพสามารถยืมได้สูงสุดถึง หกหมื่น บาท ถ้าผู้พิการไม่ยืมผู้ดูแลผู้พิการที่มีชื่อในบัตรคนพิการนั่นแหละ ก็สามารถยืมได้นะครับยืมไปประกอบอาชีพนะครับ ยืมแล้วส่งคืนเฉพาะเงินต้น ไม่ต้องคืนดอกเบี้ยไม่ต้องไม่มีดอกเบี้ยนะครับยืมสมสมมติว่าเขาอนุมัติให้เรายืม หกหมื่น ก็ส่งห้าปีครับเดือนละพันส่งเฉพาะเงินต้นไม่มีดอกเบี้ยนะครับ มีผู้ค้ำประกันมีรายละเอียดด้วยนะครับเดี๋ยวจะมานำรายละเอียดมาเล่าฟังในคลิปต่อไปนะครับ ส่วนผู้พิการนะครับอีกเรื่องก็คือเงินสงเคราะห์คนพิการปีละ สามพัน บาท สามารถขอความช่วยเหลือได้ถึงปีละสามครั้งสูงสุด เก้าพัน บาทนั้น ก็ยังมีอยู่นะครับติดต่อได้ที่พม.จังหวัดแต่ว่าเขาจะให้เฉพาะคนพิการที่อยู่ในภาวะลำบากอยู่ตามลำพังไม่มีรายได้ไม่มีอาชีพประมาณนี้ครับต้องเป็นผู้สูงอายุที่ลำบากเอ่อต้องเป็นผู้พิการที่ลำบากนะครับ ก็ จึงจะได้รับการช่วยเหลือนี้แต่ว่าอยู่อยู่ดีๆไม่ได้รับความช่วยเหลือนะครับต้องไปยื่นเรื่องขอติดต่อพม.จังหวัดดูนะครับใครที่สนใจนะครับ เบี้ยคนพิการปีงบประมาณหน้านะครับปีงบประมาณหกเก้ายังจะได้อัตราเดิมนะครับส่วนผู้พิการพันทั่วหน้ายังทำไม่เสร็จนะครับรัฐบาลยังทำไม่เสร็จนะ เงินช่วยไร่ละพันช่วยชาวนาปลูกข้าวนาปรังนะครับข่าวยังเงียบนะครับ โดยเฉพาะในวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนสองห้าหกแปดนี้จะมีการประชุมคณะอนุกรรมการนบขด้านการตลาด อันนี้ก็คงจะไม่เกี่ยวกับไร่ละพันชาวนาปลูกข้าวนาปรังโดยตรงเพราะว่าเขาประชุมวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนหกแปดนี้เกี่ยวกับ คงจะคิดมาตรการที่จะช่วยปลูกข้าวนาปีนะครับคือใครที่ลงทะเบียนปลูกข้าวนาปีไว้ขณะนี้พอพฤศจิกาธันวาเนี่ยก็จะเกี่ยวข้าวและนำข้าวออกขาย ที่โรงสีช่วงนั้นข้าวจะราคาตกต่ำเพราะข้าวออกมากนี่คณะอนุกรรมการนบขด้านการตลาดเขาคงจะประชุมกันจุดนี้เพื่อหามาตรการรองรับเพื่อจะพยุงราคาข้าวนาปีปีสองห้าหกแปดทับหกเก้านะครับ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปสิบเจ็ดมิถุนายนเขาจะประชุมนบขด้านการตลาด คงจะไม่เกี่ยวโดยตรงกับไร่ละพันนาปรังนะครับส่วนที่จะเกี่ยวโดยตรงกับไร่ละพันนาปรังต้องเป็นคณะอนุกรรมการนบขด้านการผลิตซึ่งมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานถ้า ถ้าคณะอนุกรรมการนบขด้านการผลิตขยับคือมีการประชุมกันจึงจะพิจารณาเรื่องไร่ละพันนะครับพอพิจารณาเรื่องไร่ละพันเสร็จได้ข้อสรุปอย่างไรก็จะเสนอเข้า ที่ประชุมนบขชุดใหญ่ที่ประชุมนบขชุดใหญ่เห็นชอบตามนั้นก็จะเสนอครม.ต่อไปเมื่อครม.อนุมัติจึงจะจ่ายไร่ละพันผู้ปลูกข้าวนาปรังได้ก็ต้องรอต่อไปว่านบขด้านการผลิตจะขยับเมื่อไหร่แต่นบขด้านการตลาดจะขยับแล้วสิบเจ็ดมิถุนายนจะประชุม แต่ว่าในวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนนี้นะครับ นายปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยก็บอกว่าจะไปทวงถามเงินไร่ละพันจากคณะกรรมการชุดนี้ก็คือคณะอนุกรรมการนบขด้านการตลาดแต่ว่าจะไปถามถูกที่หรือเปล่าก็ยังไม่ทราบเพราะว่า นบขด้านการตลาดอาจจะโยนไปว่า เป็นในส่วนความรับผิดชอบของนบขด้านการผลิตนะครับก็ต้องรอฟังข่าวสิบเจ็ดมิถุนายนจะเป็นอย่างไรไร่ละพันจะมีความคืบหน้าหรือเปล่าผู้ปลูกข้าวนาปรังนะครับ การแจกเงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจ สิบหกถึงยี่สิบ ปีถามว่าจะแจกเมื่อไหร่นะ ปีงบประมาณสองห้าหกแปดนี้คงไม่ได้แจกแล้วเพราะว่าตัดงบไปทำอย่างอื่นแล้วนะครับงบ งบ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้าน ไม่ว่าจะเป็นแจก สิบหกถึงยี่สิบ ปีประมาณสามล้านกว่าคนแจก ยี่สิบเอ็ด ปีขึ้นไปถึงห้าสิบเก้า ปีนะ แล้วก็แจกกลุ่มที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนั่นแหละ กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยเขาเหลืองบอยู่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทแต่ว่าตอนนี้รัฐบาลโยกงบไปพัฒนาอย่างอื่นแล้วเพราะว่าเจอปัญหาด้านเศรษฐกิจรุมเร้าด้านภาษีทรัมป์ภาษีอเมริกาตั้งกำแพงภาษีสูงนะครับในการส่งออกก็ไป ทำเรื่องเศรษฐกิจตัวอื่นไปแล้ว งบ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านนี่ก็เอาไปทำเรื่องอื่นไปแล้ว เพราะฉะนั้นในปีงบประมาณสองห้าหกแปดยังไม่ได้จ่ายไล่ยังไม่ได้จ่ายเงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจแน่นอนแต่ว่าถามว่าจะจ่ายเงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจ ต่อไปไหมทุกกลุ่มไหมรัฐบาลก็ตอบว่า รัฐบาลยังไม่ได้ยกเลิกแต่จะจ่ายเมื่อ เมื่อมีสถานการณ์เหมาะสม ก็ยังไม่ทราบว่าจะจ่ายเมื่อไหร่นะครับ ที่แน่ๆปีงบประมาณสองห้าหกแปดไม่ได้จ่ายปีงบประมาณสองห้าหกแปดก็คือเหลืออยู่เดือนมิถุนากรกฎาสิงหากันยาเหลืออยู่สี่เดือนนี่แหละครับปีงบประมาณสองห้าหกแปดไม่ได้จ่ายแน่นอนนะครับส่วนปีงบประมาณสองห้าหกเก้าเริ่มแต่วันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกแปดเป็นต้นไปถึงสามสิบกันยายนสองห้าหกเก้าจะได้จ่ายเงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจหรือเปล่าก็ยังไม่มีข้อมูลชัดเจนในการตั้งงบประมาณรายจ่ายปีงบประมาณสองห้าหกเก้าไว้นะครับไม่เห็นบอกว่ามีงบสำหรับกระตุ้นเศรษฐกิจเงินหมื่นไม่เห็นบอกอย่างนั้นนะครับแต่มีงบกลางกันไว้อยู่แต่จะสามารถดึงงบกลางมาใช้ได้หรือเปล่าไม่ทราบก็ต้องติดตามข่าวกันต่อไปนะครับทั้งหมดคือรอบค่ำ ยี่สิบนาฬิกาสิบห้ามิถุนายนสองห้าหกแปดนำมาบอกมากล่าวกันครับมีเรื่องราวข่าวสารอะไรใหม่คนนี้ก็จะนำมาเล่าฟังเป็นประจำครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ